บ่มีกำลังใจใดวิเศษไปกว่าการให้กำลังใจตัวเอง คำเว้าที่ทรงคุณค่าคือคำเว้าที่เฮาลมกับตัวเอง ครูสอนที่เก่งที่สุดคืออดีตที่ผิดพลาดของตัวเฮาเอง อดีตที่มันผ่านไปหนึ่งนาทีก็ถือว่าบ่มีความหมาย อย่าเก็บอดีตมาใส่ใจ สิ่งใดที่มันควบคุมบ่ได้ นั่นเฮากำลังถูกสอนให้ฮู้จักปล่อยวาง สูบลมหายใจเข้า ค่อยๆ ผ่อนออกมา ปัจจุบันบ่มีหยังเฮ็ดใส่เฮาได้ ส่วนอนาคต สิ่งใดสิเกิดก็ปล่อยให้มันเกิด มันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้ ไผสิไปฮู้ ขอแต่ปัจจุบันมันดี ให้อภัยในความผิดพลาดของตัวเอง และความผิดพลาดของผู้อื่น มื้อนี้พร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นใหม่ เฮาเริ่มต้นใหม่ได้ทุกๆ ครั้งที่เฮาคิดได้ อดีตก็คืออดีต อนาคตบ่ฮู้ แต่ปัจจุบันต้องดี เริ่มใหม่ เอาใหม่ และตั้งใจเฮ็ดชีวิตให้มันดีกว่าเก่า เคยผิดพลาดมาแล้ว ต่อไปจะบ่มีซ้ำสอง ปล่อยวาง วางใจอยู่กับปัจจุบัน ฮักษาอารมณ์ให้ดี ชีวิตดีๆ รอให้เจ้าเข้าถึง เพียงแต่ตอนนี้ต้องฮู้จักปล่อยวาง